คณะกรรมการออกรางวัล และผู้เข้าชมการออกรางวัลทุกท่าน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอต้อนรับทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในการออกรางวัลในวันนี้
แล้วงวดนี้มีอะไรครับ
งวดหน้าเหรอ
ครับ
จอจอ
ท่านเจ้าพ่อครับ
หืม
ลูกช้างถูกกินเรียบอีกแล้วเพราะเชื่อท่านเจ้าพ่อนี่แหละ ไม่ผิดยังไง
ไม่ผิดสิจอจอมันก็จุนจุนไงล่ะ บอกให้เจ๋งๆเองไม่น่าโง่นี่นะ